ทุกคนปลาทอด
อืมปลาทอดกรอบแล้วเนาะจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราตัด
กรอบแล้ว
ตัดเป็นชิ้น
ตัดเป็นชิ้น
จ้าทุกคนเสร็จเรียบร้อยจ้ะนี่เป็นขนมจีนนะจ้ะทุกคน น้ำจิ้มถั่วจ้า ผักมาเป็นสวนเลย <laughs> มีผักชีแล้วก็ผักสลัดตรงนี้จ้ะแล้วก็มีผักกาดแก้วโอ้โห
ผักกาดแก้วโอ้
เยอะ เยอะมากทุกคนผักกาดแก้ว
สมแก้วเลยมั้ง
สองหัวครึ่งอ่ะใช้
ว้าว
มาเป็นสวนจริงๆจ้ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวแลงกันด้วยเมี่ยงปลาทอดจ้า
เมี่ยงปลาทอด
ทักทายทุกคนเลยจ้ะ <laughs> มาพบกับครัวคุณ Somboon Ann Family อีกแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ อันยุ่งยุ่งมืดมือจ้ะมื้อนี้ก็เลยแบบสิว่างแน่ก็ช่วงช่วงเย็นๆเพราะว่าเฮ็ดกับข้าวให้สามหนุ่มเนาะจ้ะก็มื้อนี้สิเฮ็ดเอ่อเมี่ยงปลาจ้ะเมี่ยงปลาหนุ่มๆอยากกินก็เลยเอาจัดไปจ้ะโอ้ยหนุ่มๆอยากเข้ากล่องน้ำอยากสิให้เบิ่งพี่น้องมามา
ว้า
โอ้
วตัดผมทุกคนว้
ปม กอันเพิ่นตัดผมใหม่จ้ะทุกคนจ๋าเบิ่งอเล็กสั่นเลยจ้ะจากผม
ไม่ต้องตกใจทุกคน
เออไม่ต้องตกใจ
ยังอยู่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจ
เออไม่ต้องตกใจอายองอยู่ตรงนี้อายองเปลี่ยนหลังคาใหม่
ครับ
เออก็แบบสั้นสบายหัวจ้ะทุกคนเพิ่นเพิ่นก็อยากเปลี่ยนนะจ้ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนจ้ะบ่เป็นอย่างเนาะเดี๋ยวก็ถ้าถ้าอยากไว้ยาวก็ไว้ยาวได้อีกจ้ะถ้าเปลี่ยนก็ตาม คือเฮาแบบฟรีสไตล์จ้ะทุกคนเอาไปเลยตามสะดวกสบายเนาะจ้ะหัวไผหัวมันดีไซน์ไผดีไซน์มันจ้ะทุกคนจ้ะเพิ่นก็อันนี้ก็เปลี่ยน อันนี้ก็เปลี่ยนก็ได้หัวใหม่จ้ะ
หัวใหม่
เออเออเป็นจะได้เอาไปดูใกล้ๆให้ทุกคนดูใกล้ๆ
ว้าว
เออนั่นแหละทุกคน <laughs> สองสองหนุ่มสองสไตล์จ้ะทุกคนอีพอเพิ่นก็เปลี่ยนคือกันเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดอัน
เมียงปลา
เมียง
ปลา
เออจะกินใครจะกิน
ไม่แล้ว
เออทุกคนอยากกินเมียงปลาจ้ะเดี๋ยวเขาไปไปตำน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มถั่วคือเก่าจ้ะเฮ็ดให้ดูบ่อยๆเนาะจ้ะโอเคไปลงมือกันเลยจ้า โอเคเดี๋ยวตำถั่วกันนะจ้ะทุกคน
ตำถั่ว
ไว้นิดนึง
ใบนิดนึง
ประมาณนี้จ้ะ
ประมาณนี้
ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน
ตักใส่ถ้วย หนึ่งให้พ่อกับแม่แล้วก็ หนึ่งให้สองหนุ่ม อย่างนี้
นี่ถั่วอีกจ้ะ มีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกสดนะจ๊ะ
แล้วก็มีมะนาว
นี่จะโขลกใส่กันเนาะเพราะพวกนี้แบบเป็นรากผักชีเลยนะจ๊ะเขาใส่ลำต้นของผักชีจากทุกคนอย่าตกใจเด้อที่แม่อีอีแม่เอ็นบอกว่าอันรากผักชีรากผักชีนะคะจริงๆมันต้องใส่รากผักชีไงจ๊ะ
ครับ
โขลกไปจะให้ละเอียด
ให้ละเอียด
เอานี่ไปดิลูก ไหนจ๊ะ ไปมั้ย เผ็ดไหมเนี่ย
ไหน
คิดว่านะ
ไหนอย่างนี้ให้นุ่มๆนี่ แม่
โอเคเขาปรุงรสจ้ะ
น้ำปลา ไม่ใช่น้ำปลาร้าน้ำปลา
อืม
ผงชูรส ผงชูรสเอานิดนึง
ผงชูรส จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ
ไม่ต้องใส่ เอ่อน้ำตาล
น้ำปลาแม่ใส่แล้วเนาะ
ครับ
บีบมะนาว
แล้วก็บีบมะนาว
น้ำลายแตก
อือฮึน้ำไหลไหล
น้ำลายไหล
นะน้องถูกตอนนี้ถูกเดี๋ยวลูก
จะใส่ เติมน้ำอุ่นหน่อยจ้า
น้ำอุ่น นิดนึง
แต่ชอบคนชอบเหลวแล้วแต่เนาะ
อือฮึ
ตามสะดวกจ้ะ
ครับแล้วก็คน
น้ำจิ้มถั่วจ้า
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเราไป ทอดปลากันเนาะทุกคน
ครับ
โอเคจ้ะทุกคนอันนี้เป็นปลามัคเคเรลเนาะ
อือหือ
นี่ เดี๋ยวเราเอาทอด
ไปทอด ทอดครับทุกคน อย่างนี้ อาเคียบทำอะไร
Uh, I'm taking the water out of the salad.
เอาน้ำออก
เอาน้ำออกใช่
ทำยังไง
นี่
หนึ่งสองสาม
ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
จัดใส่ถาด ต้องจัดให้สวยๆทุกคน
หรือบ่
ถ้ามันถ้าจัดสวยมันก็แซ่บกว่า รู้ใช่ไหม
ใครบอกอะ
แมทธิว แล้วก็แม่
ไม่ใช่อือฮึ
แม่ด้วย
แม่บอก
แล้วก็อังยองด้วย
ไม่ใช่
ขึ้นแล้วครับทุกคน ได้แล้วครับ ทุกคนปลาทอด
อืมปลาทอด
อืม
กรอบแล้วเนาะจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราตัด
กรอบแล้ว
ตัดเป็นชิ้น
ตัดเป็นชิ้น
พอดีคำให้สามหนุ่ม วันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่า
ยินเมียงปะ
มันสิเต็มปาก
ครับ
สิเต็มปากเต็มคำ
ตัดเป็นชิ้นนี้ แบบนี้
ก็เรียนหนี
เล่น
มันก็ตั้งตายสันติ จริงๆอยากได้กุ้งจ้ะ
ครับ อยากกุ้งอยากแซลมอนอยากทุกอย่างแต่ว่า
กุ้งอ่ะกุ้งอร่อยกุ้งตัวเล็กอ่ะ
ครับอร่อย
แต่แพงน่าดูกิโลเกือบ หนึ่งร้อยโครนอ่ะแปดสิบเก้าหรือเก้าสิบนี่แหละ
ครับ
กุ้งถุงถุงหนึ่งแช่แข็งนะกุ้งตัวเล็กอ่ะ
อืม ครับ
กุ้งที่มีเปลือกอ่ะ
มีเปลือก
มันแพง
แพง
กินอะไรก็กินไป
ปลาแบบอันนี้ไปประมาณสิบชิ้น
อันนี้สามแพ็คนะทุกคน
อืมครับครับ
ซื้อซื้อแช่แข็งมา ไม่ได้ปรุงรสอะไรนะคือทอดแบบนี้เลย
หนึ่งแพ็คจะได้สามหรือสี่ชิ้น
อืมประมาณนั้น
อือฮึ
อืมเสร็จแล้วทุกคน
อย่างนี้
จ้าทุกคนเสร็จเรียบร้อยจ้ะอันนี้เป็นขนมจีนนะจ้ะทุกคน น้ำจิ้มถั่วจ้า ผักมาเป็นสวนเลย <laughs> มีผักชีแล้วก็ผักสลัดตรงนี้จ้ะแล้วก็มีผักกาดแก้วโอ้โห
ผักกาดแก้วโอ้
เยอะ เยอะมากทุกคนผักกาดแก้ว
Som fjällmål.
อืมสองหัวครึ่งอ่ะใช้
ว้าว
มาเป็นสวนจริงๆจ้ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวแลงกันด้วยเมี่ยงปลาทอดจ้า
เมี่ยงปลาทอด
อ่ะยกมา วางวาง
ไม่ต้องเอาให้ล้น
ไม่ต้องให้หล่น
ไม่ต้องให้ล้น
อืม
Ser du det?
ครับ
วางก่อนเดี๋ยวค่อยจัดครับลูกอืม
ครับ
ผักเยอะมาก
อืม โอ้เดี๋ยวหกทิ้งหรอกอืม
วางตรงนี้ก่อน
อืมไป จัดท้ายกันจ้าทุกคน
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
สวัสดีสปุสกสบายไหมผมสบายดีบักเขียบมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ Baksida.
อือหือ
ทุกคนกินเมี่ยงปลาทอดจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะจ้าทุกคนน้ำจิ้มถั่วเนาะโอเคโอชิกูดเอาเลยเอาเลย
เมี่ยงปลาทอด อือหือ ครับ กินเลย
โอ้ว้าว
อืม
Jag vill mjuk mamma.
แต่
Jag vill lite mjuk.
Vilken vill du ha? Ta.
Jag tror att jag kan här de hårda är så
อือหือ
เอาเลยเอาเลย
แล้วก็เอาปลาทุกคน
ตัดผักก่อน <laughs> วันนี้ไม่พูดมากนะคะทุกคน
อืม
ปลากินเมียง
เอาคำใหญ่
เอาคำใหญ่
อือหือ
มาแค่ฟอสักสบาย
อืม
จะตัดอันนี้ให้ทุกคนได้
อืมตักครับ เอาเลย
ของโชคดี กินเมี่ยงปลา
กินกินคำใหญ่ๆกินคำเล็กๆไม่อร่อย
ใหญ่ๆ
ต้องกินคำใหญ่ๆ
Nu börjar jag.
Nej! Nu kör vi! Oh, ramlar på den här.
อืมกินทุกคน
ต้องรอน้อง โอเค กินเลย อืม
เห็นปะ
อืม ครับ แซ่บเหมือนเดิม จริงๆต้องกินแบบนี้นะอ๋อ รู้ใช่ไหมทุกคนวันนี้อังยองกับอาเคียบเสียใจมากเพราะว่า
เพราะว่า
holiday
อ๋อใช่
Holiday จะหมด
เหลืออีก
หนึ่งวัน
แค่หนึ่งวัน
เหลือหนึ่งวันละ
อืม
วันจันทร์แล้วก็
วันอังคารไปโรงเรียน
อืม วันอังคารไปโรงแรม
เสียใจมาก
เสียใจแล้ว
อือหือ
เราอยู่ตั้งสามอาทิตย์จะเสียใจทำไม
แล้วมาก
อืม
มันแล้วมากไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้เผ็ดพอคิดว่าเผ็ด มันก็โซซิ
เออมันเหนือ จริงๆต้อง
ทำไมอเล็กเอาน้ำจิ้มก่อน
นั่นน่ะสิ
มันเป็นแบบนี้
อเล็กก็ของเขาเป็นสไตล์เขาลูก
อือหือ
อเล็กเขาสไตล์เขาเขาไม่เหมือนใครก็ไม่เป็นไรเนี่ย
อืมอืมไม่เป็นไร
อืม
อืม
ทุกคนเหลืออีกดูหนังสองตัววันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
หนังสองเรื่องครับ
หนังสองเรื่อง
อืมเทียบเอามาใส่
เดี๋ยวผมบอกแล้วทุกคนวันอังคารอังยองมีแค่หนึ่งวิชา
ไม่หนึ่งวิชาเองเหรอ
อือฮึ ถ้ากลับบ้านแล้ว เร็ว ไม่ใช่แล้ว เร็ว
เร็ว
อือฮึ อังยองรู้ภาษาไทย ดีมาก
ก็ดีแล้ว
Vad är det född mamma? Oj. Född, födde. Jag är född.
Var were you born?
เกิด
ผมเกิดเมืองไทย ต้องรู้ภาษาไทย อืม เกิดวันเกิด
ใช่
อืม
Dagen man är född.
อืม ว้าว
เกิดวันเกิดก็ถูกแล้ว
อืม
Födelsedag.
อืม
Mhm. กินเลยทุกคน ไม่ต้องพูดเยอะ
Ja.
ผักเยอะมาก เก๋า นะเขา
ภูเขา
ภูเขา
อืม
ไม่ใช่เก๋า
Fjäll.
อืม
กองเป็นภูเขาเลยนะ
อืม
Ja, men det försvinner fort.
อืม
เพิ่นว่าผักนะเป็นภูเขาเลยจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จากภูเขาสิกลายเป็น ทงหญ้าได้บัดนี้
อืม
ครั้งแรกอเล็กเอาหนึ่งคำ เอาเมียงปลาหนึ่งครั้ง
Nu så. Nu skrattar Sander.
คำใหญ่ใช่ไหม คำใหญ่มาก นี่เจ้ากีเจ้าการให้เขายัดคำใหญ่ๆ
อืม
เขาไม่กินสไตล์ตัวเองไง
อืม Nu börjar vi. Nu börjar vi.
Ja.
Stopp! Ikke mobb, dette her er kameraten min. Ikke finn på noe tull, vennen min er god som gull. Vil jeg bare si ifra. En for alle, og alle for en. Nå vil vi slå på svart og hvitt. Her er det mobbefritt.
กินหมดไหมอ่ะ
ครับ
โอ้โห ทุกคน ดูดนมๆกิน เบิ้งพัก <laughs> เพิ่นยังสิกินต่ออีกนิดเดียวจ้ะทุกคนจ้ะเออนั่นแหละ กินไปคุยกันไปสองคนเนี่ย
กินของหวานด้วย
กินอะไรอ่ะ
โอรีโอ
โอ้โห
กินหนึ่งแพ็คแล้ว
สองแพ็คแล้วแม่ว่า <laughs> คักแน่จ้ะเออ กินไป กินให้อิ่ม
ครับ
Vi er gode fra drømmen. Vi er ekte kjærlighet.
Gode
Gode fra drømmen.
I all evighet. Og til Rømse åsen faller, og til elva tørker inn. Er godset fra Drammen, klubben min.
ลองเพียงลองเพียงเชียร์อันฟุตบอลนอร์เวย์พี่น้อง <laughs> ทีมที่เราไปดูบ่อยๆเนาะ
บ่อย
บ่อยมาก
อือฮึๆบ่อยมาก
เออ เออ โอ้ยทุกคนจ๋ากะเมื่อจ้ะเมี่ยงปลาทอดเนาะจ้ะเออ
อืม
อร่อยแซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บอีหลีเด้อ
อืมโอเคจ้าสุขทุกคน ขอบคุณที่แวะทักทายคลิปวิดีโอเนาะจ้ะมื้อนี้สำบายดี สวัสดี บ๊ายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย